สวัสดีครับ วันนั้นท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ มาครับ คลิปนี้พามาดู อ่า KOMATSU พี ซี สองร้อยสิบ ขีดสิบ เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับของอาจารย์เลยนะครับ ตัวรุ่นสิบนะครับ หลังจากแคทไปเรามา เจอ KOMATSU นะครับ ทีมงานเซเบิม ศิษย์อาจารย์นุ นี่นะครับเจ้าของรถ รีดแรงมาได้ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงมาครับเอาออกแล้ว เจ้าล็อก เมื่อเช้าน่าจะติดเต็มหน้าดูเลยครับ บุงกีอยู่ที่หนึ่งคิวครับ แมทแท็กแปด แปดอ่าแปดสิบเซนนะครับล้อเลยเจ็ดตัวแคเรียสองตัว เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบคอมเมอร์มีกรองดักน้ำมีกรองดักฝุ่นนะครับ มีแผง รังผึ้งมี oil oil cooler นะครับ โอ้ย เยอะจัด มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ นี่เจ๊ต่ายสายลุย นี่ติดหน้ากระจกนะครับ
เกียร์ก่อนมันให้พี่โก้ไปเกียร์มันจะลืม เวลานะก็จำเวลา
นี่ครับ ตัวเดียวกับของอาจารย์เลยครับ
อ่ากันไปกันได้มั่งหนึ่งนี่นะ ฮะ
ได้นั่นแหละไปลงไหน
ลงไปเชื่อมมาแล้ว
บอกมันจะพึ่งกลับไปเฝ้ามันไว้
ฮะ
ไปเฝ้ามันไว้ บอกมึงต้องกลับเลย
วิธีใหม่ครับ
หลักสอนทำไปก่อน
อ๋อ อันนี้มันจะเข้าง่ายกว่าเดิมใช่ไหมครับ
เด้อเวลาได้เดี๋ยวเราก็ไปเกียร์ก่อนเด้อ
ครับ
นี่ครับ บุงกีครับ เรียวยาว สวยงาม นี่ครับ เห็นอะไรแวบๆไหมครับ สติกเกอร์ครับ นี่ครับ รถดำซิ่งดินด่วนนะครับ แล้วก็ชาติเจริญทรัพย์ในป๋าชาติ เจ๊ตายสั่งลุย แล้วก็อะไรอ่ะ โอ้นี่ครับได้เจอสติกเกอร์คนดังครับผม โอ้ย ของดีครับ โอ้โห ได้เจอสักที คันนี้อ่ะ ที่ได้สติกเกอร์มานี่ก็ไปลอกงาน เจ็ดแสนคิวนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไปกันเยอะเลย นี่ครับคันนี้แหละครับที่ถอดบุ้งกีไป อ่าตอนบอกไป ตอนที่ไปถ่ายร้อยสามสิบนะครับ ที่บอกไป โอ้โห ได้เห็นสติ๊กเกอร์คนดัง เอาครับ <coughs> เสียงแหกอีกแล้ว เอาครับมาชมกันต่อ โอ้ ขนาดไม่ได้ใช้โหมด P นะครับนี่ยังแรง โอ้โอ้โห เล่นของแข็งให้ดูครับ นี่ครับคันนี้ที่ไปลอกงานไอ้ ที่ไปจกบึงเจ็ดแสนคิวนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้นี่ผ่านยูทูบเบอร์ ช่องดังมาหลายช่องแล้วนะครับ ช่องดังที่สุดก็รถดัมซิ่งดินด่วนนะครับ เดี๋ยวจะซูมสติกเกอร์ให้ดูนะครับหน่อย นี่ครับสติกเกอร์ เล่นของแข็งครับผมวันนี้ มันเป็น อ่าชั้นดิน ไม่เท่าไหร่แล้วก็ไปชั้นดานเลย มัน จะเรียกอะไรเรียกดานดีไหมเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย มันอ่อนๆนะครับ ถ้าเจอก้อนใหญ่ก็ จะงัดยากหน่อย โอ้ โอ้ นี่ครับถ้าเจอก้อนใหญ่ก็จะงัดยากหน่อย แต่เห็นคันนี้แล้วคิดถึงอาจารย์เลยครับ อาจารย์เพชร ฝนก็ตกปรอยๆนะครับ ถ่ายทำกลางสายฝน โอ้ โอ้ ขอบอกได้เลยว่า ขอบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่ ใครคิดว่าไม่แรง แรงนะครับ เครื่องหกสูบนะ โอ้ โอ้ คันนี้ผ่านศึกมาไม่รู้นักต่อนักแล้ว ไปหากินไกลมากครับ บินละ เอา ไป เดี๋ยวดู ตอนหน้าเหินๆหน่อยครับ เดี๋ยวดูตอนหน้าเหินๆหน่อยครับเนี่ย โอ้ยุบ โอ้ โอ้ย อ๋อ เที่ยวนี้หน้าไม่เหิน เรามาดูพี่ใหญ่ของเราต่อ โอ้โห โอ้ย ขอโทษนะครับ นี่ส่วนทรงสวยงามครับ จะแปลกก็ตรงที่สติกเกอร์คนดัง อ่า สอบถามคนขับเมื่อสักครู่ คนขับคนนี้ไม่ได้ไป ลอกบึงกับเขานะครับ ในงานเจ็ดแสนคิว จะไปก็น่าจะเป็นคนขับคนเก่านะครับ คน อ่า ที่ขับ ครั้งก่อนนะครับ <coughs> คนอ้วนๆ ขับโหดๆ แต่คนนี้ไม่ได้ใช้โหมด พี นะครับ ใช้โหมดประหยัด เดี๋ยวรอสิบล้อมานะครับ เอาครับ มานั่งตรงนี้ด้วยกัน ไปดันรถสิบล้อนะครับ สิบล้อติด ไปเลย กับไอ้หนุ่มซามูไร แหม เสียงตีดตีดมันดังตรงนี้นะ โอ้ขึ้นเนินครับขึ้นเนิน นู่นครับเป้าหมายของเรา ไปเลยครับ ก็ติดในที่เอียงๆด้วยครับเนี่ยถนนมันเอียงอยู่แล้ว ฝนเพิ่งตกอ่าเมื่อตอนประมาณตีตีสี่กว่านะครับ ตื่นเช้ามานี่แรงโคตร โน่นครับ เป้าหมายของเรา ไปกันเลย น่วมครับดินมันอมน้ำ ท้องฟ้าสวยดีครับเนี่ย โอ้ ดันเลยครับ อ้าวเอาดินออกก่อน ลืมไปนะครับ อ้าวไม่ได้เอาออกเหรอ หรือจะดันอย่างเดียวเลย อีก โอ้ ควันกระหมง นี่ครับเอาดินมาถมท่อ อ้าว ตรงนี้แคทก็ขุด ทำไมผมไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้นู่นครับรอยทำ เมื่อสองสามชั่วโมงที่แล้วนะครับนี่ ดูนครับทะเลอร์ดูน อ้าวติดอีกแล้ว มาได้ป่ะนะ โอ้เนิร์ดครับเนิร์ด น้ำเป็นอ่า น้ำชาเลย <laughs> น้ำในคลองครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับชมกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ